ประกาศด่วนล่าสุดนะครับหลายพื้นที่ต้องติดตามเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักในวันนี้พื้นที่ภาคเหนืออีสานต้องระวังสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับซึ่งวันนี้วันที่ 6 เมษายนจังหวัดของทุกๆคนเมื่อวานสภาพอากาศเป็นอย่างไรก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้กันก่อนวันที่ 6 เมษายนตอนสายๆเราก็จะพบว่าในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเป็นส่วนใหญ่และบางพื้นที่มีท้องฟ้ามืดครึ้มเช่นบริเวณพื้นที่อีสานบนกับภาคเหนือตอนบนสำหรับบริเวณภาคใต้ในวันนี้นะครับมีท้องฟ้าปลอดโปร่งเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเรามาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 เมษายน เราดูนะครับจากเส้นความกดอากาศหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนตอนนี้ก็ยังปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยของเราอากาศก็ยังคงร้อนโดยทั่วไป และเราดูนะครับจากลมล่างลมตะวันออกปกคลุมพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องด้วยกำลังอ่อน และลมตะวันออกดังกล่าวเขามีการพัดปกคลุมภาคใต้แล้วเขาตวัดเป็นลมใต้ปกคลุมไทยตอนบน และลมใต้เขาก็มีการตวัดซ้ำอีกเป็นลมตะวันตกปกคลุมภาคเหนือดังนั้นไทยตอนบนต้องระวังนะครับเพราะว่าจะมีลมใต้ลมตะวันตกปกคลุมเมื่อลมสองทิศทางปกคลุมพร้อมกันมันก็จะเกิดการพัดสอบของลมแล้วเหนี่ยวนำให้เกิดฝนส่วนภาคใต้ลมล่างก็เริ่มอ่อนลงไปดังนั้นการตกของฝนก็จะเบาลงในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งมาดูในส่วนของลม500หรือลมบนกันต่อก็จะพบว่าบริเวณภาคใต้มีลมฝ่ายตะวันออกนะครับวิ่งมาจากพื้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ผ่านอ่าวไทยผ่านทะเลจีนใต้แล้วปกคลุมภาคใต้ลมตะวันออกดังกล่าวเขาพัดโค้งตวัดเข้าปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนเป็นลมตะวันตกทุกคนลองคิดภาพตามนะครับลมล่างก็เป็นลมตะวันตกที่ตวัดมาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ลมบนก็เหมือนกันเป็นลมตะวันออกอยู่ก่อนแล้วแล้วตวัดเป็นลมตะวันตกดังนั้นไทยตอนบนต้องระวังนะครับลมบนกับลมล่างทิศทางเหมือนกันและกำลังเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางส่วนลมบนมีกำลังแรงในพื้นที่ภาคเหนือและมีการพัดสอบของลมระหว่างลมใต้กับลมตะวันตกด้วยดังนั้นภาคเหนือในวันนี้และวันพรุ่งนี้จะมีฝนตกค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งเรามาดูนะครับปริมาณน้ำฝนในวันที่ 6 และ 7 เมษายนดูนะครับในช่วงบ่ายวันที่ 6 เมษายนภาคเหนือมีฝนตกหนักนะครับเกือบทุกจังหวัดย้ำว่าเกือบทุกจังหวัด ในพื้นที่จังหวัดน่านอำเภอปัวบ้านโอยบ้านสวนอุตรดิตถ์จังหวัดแพร่อำเภอสองวังชิ้นลำปาง เชียงใหม่แม่แจ่มแม่สะเรียง แม่ฮ่องสอนจังหวัดตากบ้านนาตาโพ สวรรคโลกสุโขทัยวังชิ้นลี้เชียงใหม่เชียงรายชัยปราการพะเยาเชียงคำอำเภอพานซึ่งฝนก็จะมาพร้อมกับลมกระโชกแรงต้องระวัง สำหรับตอนเย็นในวันที่ 6 เมษายนพื้นที่ภาคเหนือนะครับก็ยังมีโอกาสมีฝนตกอย่างต่อเนื่องดังนั้นต้องระวังนะครับตามจังหวัดที่ผมเอ่ยไปเมื่อสักครู่ สำหรับบริเวณภาคใต้ลมล่างอ่อนกำลังลงไปตามที่ผมบอกเมื่อสักครู่ดังนั้นฝนก็ลดลงไปในพื้นที่ภาคใต้สำหรับไทยตอนบนในพื้นที่อีสานก็เริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรศิลาลาดบ้านไผ่ขอนแก่นชุมแพและจังหวัดชัยภูมิแต่ปริมาณการเกิดของฝนยังไม่เหมือนกับพื้นที่ภาคเหนือซึ่งภาคเหนือมีฝนตกมากกว่า เรามาดูในวันที่ 7 เมษายนเวลาประมาณตอนเช้าตรู่ ก็มีโอกาสมีฝนตกนะครับในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาหลายพื้นที่ในอีสานบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรศิลาลาด ร้อยเอ็ดพยัคฆภูมิพิสัยบัวใหญ่ขอนแก่น บำเหน็จนรงค์ คอนบุรีนางรองโนนดินแดงกุขันกันทราลักษ์เดชอุดม ซึ่งฝนจากอีสานเนี่ยก็อาจจะล้ำมาตกในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับในจังหวัดสระแก้วจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองชลบุรีจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับ เรามาดูตอนสายๆในวันที่ 7 เมษายน ก็มีโอกาสมีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่ภาคเหนือเหมือนเดิมเกือบทุกจังหวัดย้ำว่าเกือบทุกจังหวัดเรามาดูตอนเย็นการเกิดของฝนนะครับก็ยังปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนืออีสานภาคกลางอย่างต่อเนื่องดังนั้น 7 เมษายนนะครับเป็นวันที่หลายจังหวัดในบ้านเรามีฝนตกค่อนข้างดีนะครับสำหรับบริเวณภาคใต้ปริมาณน้ำฝนไม่ตกนะครับในวันที่ 7 เมษายน ซึ่งเรามาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนจนถึงวันที่ 15 เมษายน เราดูนะครับจากลมล่างในช่วงตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนเป็นลมตะวันออกปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้ด้วยกำลังปานกลางแต่ไทยตอนบนลมตะวันตกที่ปกคลุมเขาอ่อนลงไป และพบว่ามีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับในพื้นที่ทะเลอันดามันดังนั้นลมตะวันตกที่ปกคลุมไทยตอนบนมันก็จะอ่อนลงไปเพราะลมตะวันตกมันจะไปเลี้ยงเจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ ทะเลอันดามันนะครับสำหรับภาคใต้ก็จะมีลมตะวันออกวิ่งผ่านเพราะลมตะวันออกต้องวิ่งผ่านภาคใต้แล้วไปเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ทะเลอันดามัน เรามาดูในวันที่ 9 เมษายน ลมตะวันออกที่ปกคลุมภาคใต้อ่อนลงไปสำหรับไทยตอนบนลมทุกระดับอ่อนกำลังลงไปดังนั้น 8 และ 9 มีนาคมการตกของฝนก็จะลดลงไปบ้างในพื้นที่ประเทศไทยของเรานะครับ สำหรับลมบนเราดูตามแอนิเมชันของลมก็ยังมีการพัดยกในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางอีสานอย่างต่อเนื่องดังนั้นนะครับโอกาสการเกิดฝนถึงแม้มันจะลดลงแต่มันก็ยังมีในช่วงวันที่ 8 และ 9 มีนาคมนี้เพราะลมบนยังมีการพัดยกและลมล่างถึงแม้เขาจะอ่อนกำลังลงแต่เขาก็ยังเติมความชื้นให้กับบ้านเราอยู่ตลอดเวลาดังนั้นการเกิดฝนมันก็ยังมีนะครับ ซึ่งมาดูนะครับตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนจนถึง 14 เมษายน ก็จะพบว่าในพื้นที่ทะเลอันดามันและพื้นที่มหาสมุทรอินเดียมีลมตะวันตกนะครับปกคลุมเป็นลมเซเวตลองคิดง่ายๆนะครับในตอนฤดูฝนเนี่ยลมตะวันตกเขาจะปกคลุมเป็นลมเซเวตซึ่งตอนนี้เป็นฤดูร้อนกลางเดือนเมษายน ลมตะวันตกปกคลุมเป็นลมเซเวตดังนั้นลมตะวันตกมันก็จะนำความชื้นจากแหล่งความชื้นชั้นยอดเข้ามาปกคลุมไทยเราตั้งแต่ 10 เมษายนเป็นต้นไปดูตามแอนิเมชันของลมนะครับก็จะพบว่าลมตะวันตกเขาจะปกคลุมไทยทั้งหมดดังนั้นความชื้นที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะเข้ามามากกว่าลมตะวันออกและลมใต้แน่นอนนะครับ ซึ่งลมตะวันตกนะครับเขาจะปกคลุมไทยเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 14 เมษายนหลังจากนั้นเขาก็จะอ่อนกำลังลง ซึ่งเมื่อลมตะวันตกเขาปกคลุมแบบนี้เรามาดูในส่วนของลมบนกันต่อนะครับว่าเขาสนับสนุนการยกตัวของฝนอย่างไรบ้าง โดยในวันที่ 10 เมษายนนะครับลมบนก็ยังมีการพัดยกในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่องสำหรับภาคใต้ลมบนอ่อนกำลังลงไป ส่วนในวันที่ 11 ก็เหมือนกันนะครับลมบนก็ยังมีการพัดยกเหมือนเดิมในวันที่ 12 ก็เหมือนกันลมบนก็ยังมีการพัดยกอย่างต่อเนื่องจนถึง 14 เมษายน ดังนั้นทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องการตกของฝนบอกเลยว่ายังคงตกอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ 10 เมษายนจนถึง 14 เมษายนเพราะลมตะวันตกเป็นลมเซเวตซึ่งลมเซเวตเมื่อปกคลุมบ้านเรามันก็จะเกิดฝนตกหนักเหมือนกับตอนฤดูฝน ซึ่งมาดูนะครับในช่วงวันที่ 14 เมษายนการเกิดฝนในบ้านเราดูตามสีแล้วเป็นสีฟ้าแสดงว่าฝนตกนะครับหลายพื้นที่ดูตามภาพนะครับแอนิเมชันของโมเดลในวันที่ 13 ฝนก็ตกหนักนะครับในวันที่ 12 ก็เหมือนกันนะครับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ 11 ก็เหมือนกันมีฝนตกค่อนข้างดีนะครับ ดังนั้นนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนจนถึง 14 เมษายนไทยเรามีฝนตกหลายจังหวัดหนักสุดเนี่ยก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่ 12 จนถึง 14 เมษายนระมัดระวังนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ